สวัสดีครับ คุณเจไดครับมาพาผมไปชมเมืองหน่อยได้ไหมครับ
ตามมาครับตามเลยครับ
ครับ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 
ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างแรกนะครับเราจะ มาดูบริษัทก่อนนะครับ บริษัทที่
เชื่อมต่าง
เชี่ยเว่นเนี่ยมันสร้างไว้นะครับ มาดูข้างในเลยดีกว่า มึงลอยไม่ได้เหรอ เอาเยี่ยมลอยได้
ไป
ไปไปเร็วไปเร็วไปไป
ก็โอเคครับเข้ามาเลย
นี่คือบุฟเฟ่นะที่คุณแม่เขาคิดนะครับ นะครับก็มีหน้าพ่อแม่งนะอ้าปากอยู่เนี่ยหน้า แล้วขึ้นมาก็จะเจอห้องของพี่การนะครับ
ใช่ครับ
หรือคุณการ
อันนี้ครับพิการครับห้องพิการพิการ
หรือคุณการนะ นี่คือห้องวิจัยปัญญาอ่อนของไอ้เชียเว่นนะเนี่ยและนี่คือที่นั่งพักของคนชรานะครับ
ครับ
ทุยเด็กก็นั่งได้ นะครับไปดูห้องวิจัยต่อ ห้องวิจัยก็จะมีแร่ทั้งหกเปล่าวะ
ครับครับครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับห้องวิจัยของเป็นครับ
2 4 6 โอเคครับห้องวิจัยมีแร่ทั้ง6นะครับ โอ้ยแหลกไอ้สัส ไปโก้ไปออก
ไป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 อ่ะเชิญครับเชิญครับเจไดครับ
นะครับ นี่คือห้องคุณโก้นะครับ นะเห็นความเล็กแล้วก็ความกากนะฮะ นี่คือห้องคุณเว่นนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ปิดประตูด้วย
แสดงว่าต้องมีขโมยมาตะกี้นี่แน่เลย
แน่นอน ใครไม่รู้ผีหลอกเอทีระบายนี่ห้องผมนะครับ เป็นไงเลือดหรูอลังการ มีที่ทิ้งขยะด้วย ทิ้งว่าวครับ ทุยไม่ใช่ครับ ไปครับ
เฮ้ยลงไปเล่นรอบนึงก่อนรอก่อนรอก่อน บึ้มตายไม่ตายครับคุณเล่น
ไปไปไปเร็วไปเลย
ออกจากบริษัทออกจากบริษัท
ผมมีวิธีออกแบบเร็วครับ ตีแม่งเลยสัตว์ออกมาดิ ผมซ่อมให้ ทิ้งแม่ง ตรงนี้แหละ โอเคเราก็ลงมาเราไม่ทำการเลี้ยวขวานะทำการเลี้ยวซ้าย อ้าว โอเคครับ นี่คือบ้านหนึ่ง
บ้านของคุณโอเว่นนะครับ
ของเว้นนะครับ มาดูนะครับ น่าจะเห็นได้ว่าแม่งกากนะครับ
เอาได้ไหน
มัน
ได้อยู่ไหนอะได้
อยู่ข้างบนเนี่ย มันไม่ได้มีความเมฟเลยนะครับ
ใช่ครับบ้านเขาก็ดูสวยหน่อยครับดูสวยแต่พื้นนะครับ
สวยแต่พื้นนะครับ แต่หน้าเจ้าของบ้านเนี่ยยิ่งเหี้ยเลยนะ ผม เว้นเขาทำได้เมฟนะครับ ผมยกนิ้วโป้งให้เลยนะ นิ้วโป้งตีนนะครับ
<laughs>
นี่คือบ้านของคุณไอนะครับ มีความกากยิ่งกว่าบ้านของคุณเว้นนะครับ อันนี้ก็ยกนิ้วโป้งตีนสองข้างให้เลยนะครับ นิ้วโป้งตีนหมานะครับ นี่คือบ้านของคุณโก้นะครับ ก็ ไม่ได้กากนะครับ ก็แต่มันเล็กอะ่ะ มันอึดอัดหน่อยนะ
ครับเดินเข้าไปครับผมไม่เข้าผมอาย
ผมเข้าแล้วครับ
ความเป็นบ้านของตัวเองอะ
อันนี้คือฟาร์มวัวนะครับ ให้เขา ซ้ำกันนะครับ จะได้ออกลูกนะฮะ มีมอสลูมด้วย ถอยไปดิ ไป เคเว้นปะเอ้ยโก้มาต่อ แล้วจะมาดูบ้านของคุณการเอาอยู่ไหนบ้างอะอ๋อโอเค
โอเค นี่ไงบ้านคุณการนะ
โอเคครับเราจะไม่วิ่งนะครับ เราจะเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยครับพิการ is home มันมีเอสได้ไงการไม่มีหลายคนนี่หว่า
เชิญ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 
กล่องนะมีของกากนะครับเนี่ยกล่อง Ender ไม่ต้องสงสัยครับเขาต้องเก็บของดีๆไม่แน่นอนนะเขาไม่เก็บของกากๆไว้ครับ บ้านแม่งก็มีอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยสร้างมาคุยเลยวะ นะเขาบ้านเขาก็สามารถเชื่อมกับบ้านผมได้นะครับ นี่คือบ้านผมนะครับ ไม่ได้แคบเลยนะครับ นี่คือที่ชมวิวนะครับฟาโตต้านะ โอเคไป นี่คือที่อัปเกรด skill นะครับ ที่ผมสอนทำไว้ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ยังจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ โอเค นี่คือห้องนอน
เอ้า
อะไรมึง
มาครับมาครับ มาครับลงครับลง
ลงครับ นี่คือของต่างๆนะครับ ไปไหนยังไม่แนะนำฟาร์มข้าวกูเลย
อ้าวอ๋อน้ำฟาร์มข้าวใต้ดินนะฮะ
ใช่ครับฟาร์มข้าวใต้ดินนะครับ
อันนี้ไม่มีใครทำได้มีเขาผู้เดียวครับเท่านั้นครับทำได้
ข้าวเถื่อน แล้วเราทำอย่างงี้นะครับ เยี่ยม โอเคครับ เฮ้ยโอเคไปครับมึงจะลงมาทำไมครับ โอเค <coughs> เป็นเมืองนี้นะคุณโก้ครับ นี่คือที่ทิ้งถังขยะนะบินนะแปลว่า ขยะนะครับ
ครับครับครับ
ทิ้งขยะโอเค ไปเอาจากเมืองนี้ดีกว่า
ไปไหนต่อดีครับ
ไปเมืองเก่าครับ นี่คือด่านนะครับ ด่านบล็อกเพชรนะฮะ นี่คือประตูนะที่ผมทำไว้นะครับ อ้าว เงียบสงสัยไม่ช็อต
เออกูผ่านไม่ได้
โอเค ไปเมืองใหม่กัน เอ้ย เมืองเก่า มึงคิดว่ามึงหล่อฮะสัตว์
ลองผมด้วยจะได้ อ้าวมึงมาเล่นกับหัวหน้าเมืองกูอีกคนตก
แล้วมึงคิดว่ามึงหล่อเหรอสัตว์
ได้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  เออมันจะซ้ำกู
ไป
เออผีธนูแม่งยิงเจียวออกมา
ไป ผีธนู ผีธนูผัวธนีเนี่ยทุย เอาแมปไม่ลงดาวกรรมโอเค นี่คือเหี้ยอะไรไม่รู้นะ นี่ร้านอาหารใหม่
ได้ได้ขอบอก
แม่งเล็กมากฮะ
ขอบอกเลยว่าเมืองเก่าแม่งกากไอ้เมืองเก่าแม่งเหี้ยมาก
โอเคครับ เมืองเก่ามัน
เอ้ยมึงอยู่
ก็ใหญ่นะแต่เมืองใหม่ใหญ่กว่าเนี่ยนี่คือร้านอาหารนะ เอาไม่อมนะครับ พอแล้วไอ้เหี้ยเว้นไอ้โก้งอมไม่โก้อมไม่
อมอืออือหืออร่อยมาก
ทำหน้า เลยหมุนหมุนหมุน เอาเสียงเหี้ยเลยวะ
อ้าวชิบหายเลย ปะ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 
นี่คือห้องกุ๊กนะครับเหี้ยกุ๊กนี่คือยามนะนั่งเบ้าเนี่ย มึงคิดว่ามึงมีระเบียบเหรอสัส
อ้าว บุ๊กนี่ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กนี่
ไอเอาบุ๊กเหรอ
เฮ้ยได้อย่าเพิ่งได้
อะไร
ไอ้ห่าตะกี้เมืองเฟล
ทำไมอ่ะ
โอเคซ่อมให้แล้วตะกี้ไม่ทุบแม่งพัง
โอเค
ได้อยู่ไหนอะออกมาดิ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่คือบ้านเห็ดของคุณบุ๊กนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นที่เก็บเนื้อซอมบี้นะครับเต็มเลย บานเบอะเลยอะ
ทำไมซอมบี้เข้ามาตายในนี้เยอะอะ
นี่คือบ้านแคนดี้เปล่าพี่กายแม่งเก็บไว้ นี่คือบ้านแคนดี้บ้านขนมหวานนะครับ ฟักโอเว่นนะครับ ก็คือคูเวลเว่นนะครับ โอเค
ปาดา
สึกกูจะแหลกแล้วเนี่ย
ชมชมอื่นวะ
ไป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 ชมก่อน ชื่อมันแหลกงี้วะ กูเปิดไอ้ช็อตทิ้งไหมอะ นี่คือบ้านเก่าผมนะครับ เว้น เอ้ยโก้ทำไมเงี้ยวะ โก้
ฮะ
ไปต่อ
ได้แกยังแหลกอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
เออกำโดดงั้นแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะ โอเคครับ มาแล้วครับ
ได้เข้าคลิปแล้วใช่ไหม
เข้าคลิปอยู่เนี่ย เข้าคลิปแล้วเนี่ย นี่คือฟาร์มหมูที่ผมเอาทำไว้นะครับ
โอเคแล้วนะ
แต่ตอนนี้เลิกทำแล้ว ก็ขี้เกียจทำลายมันก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ แบบครับ พื้นไม่สวยไม่ได้ครับ
ชุม
ชุมพอง
แล้ว คุณย้ายออกไปจากเมืองนี้ตั้งนานแล้วคุณจะมาซ่อมมันทำไมครับ
กูล็อก แหละ นี่คือพ่อคุณเว้นนะครับ
อือ ไหนพ่อคุณเล่น
เนี่ย
เฮ้ยโกเลมไอ้สัก
อย่าตีมัน
มึงสู้กูเหรอเดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูปล่อยแม่งออกมานะ มึงปิดเกมโหมดนะเว้นนะ เอ้ยโกนะ มึงสู้ไม่ได้มือเปล่า อันนี้ เดี๋ยวพาผมจะพาไปดูวงจรเก่าๆของคุณบุ๊กนะครับ
มึงปิด ตายห่า
ไปดูกันเลย
อ๋อวงจรเก่าๆไอ้ยกากา
เกากากาก นี่ก็คือฟาร์มข้าว
ได้แล้ว
มันไม่ใช่ฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าว เออ เราจะมานำเสนอด้วย อ้าว เชี่ยยังไม่โต ช่างแม่ง ไอสัตว์ไม่สนใจอ่ะ อ๋อ เชี่ย กูจะกระโดด
ไอ้ใจ เอาช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บพวกซอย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 
แม่งโคตรเย็ดเลยเลยสัตว์
ซอย
มันจะเก็บพอเปล่าวะ
ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
มันเก็บพอเหรอวะโก้ ดูดิ มึงสร้างไอ้กล่องนี้ เดี๋ยวกูสร้างเองก็ได้อะ
เอาวางตรงไหนอะ
เนี่
ตรง
ย กูสร้างเองก็ได้ มึงทำเลย เออ ตรงนั้นก็ได้ เออ เยี่ยม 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 เอา เชี่ย
แล้วมึงทุบทำไมวะได้
เอ้ย ถอยไป ถอยไป
เอาถอยถอยถอย
ใส่กล่อง ใส่กล่อง ใส่กล่องไว้นะ ใส่กล่อง ใส่กล่อง ใส่กล่องอีโก้ ใส่กล่องงั้นดิ ไอ้สัตว์
โอเคใส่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 เออ
พรวนดินก่อน พรวนดินก่อนดิ เอามา เฮ้ย เสียงซอมบี้มาเย็ดกันเลยตรงนี้วะ ไอ้สัส
เอาพวนพวนพวน
พอแล้ว พอแล้วครับ โอเค พอแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาปลูกเมล็ด ไอ้สัส เดี๋ยวค่อยมาปลูกเมล็ดครับไป
ไอ้ได้ครับพวน
ไปเร็ว เรื่องมาโดที่พรวนดินกู แม่เย็ด อ้าว แหลก กูแหลกว่ะ โอเค ไม่แหลกละ
ได้จะตัดคลิปอีกปะเนี่ย
ไม่ตัดละ
ไปไปไป
ถ้าแหลกก็ตัดอีกอะนะครับ วันนี้ก็คือฟาร์มไผ่ของผมนะ มีที่ทิ้งขยะด้วย เอาแกล้งเพื่อนนะครับ พอตกไปปุ๊บ เฮ้ย มันสวยจริง อ้า
อ๋อเข้าใจแล้วเอื้อ ซัดใครปิด game mode
แล้วไม่ นะครับ
เอ๊ะดีเขียน game mode ทัน
มันเอาไว้ game mode นะครับ แล้วแบบแกล้งเพื่อนแบบตอนแม่ง KFC หรือว่าปิด game mode นะครับเฮ้ยแบบเงี้ยเราหลอกมันว่าเฮ้ยได้ไปดูบ้านมาดูไผ่เราได้แล้วเนี่ยคือห้องทำงานเก่าของผมนะครับ
อันนี้คือที่ไหนนะ
ห้องทำงานเก่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เอาไว้บ้าด้วยทุย นี่คือบ้านการเก่านะบ้านพี่กวยแถวคานนะครับ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ มีกะพี่การแล้วก็เกลเว่น เกย์จุดจุดจุดเท่ากับโอเว่นฮะ
ไอไอ โอเคค่ะ ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อไปรางรถไฟแล้วกัน จะหมดแล้วในเมืองเนี่ยจะหมดแล้วมีอยู่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวค่อยแนะนำด่านไม่ต้องแนะนำด่านหรอก
เออแนะนำด่านไม่ต้องเอาเอ้ยเจอสถานีรถไฟแล้วครับ
นะครับเดี๋ยวจะนั่งไปดูนะครับป่ะไปดูกันเลย
สถานีรถไฟนี้จะเชื่อมต่อ เอามึงขึ้นรถไฟกูเดินเนอะ
มึงเดินไปเลยมึงอะ แต่
กูเร็วกว่ามึงอีกกูเร็วกว่ามึงอีกกูเร็วกว่ามึงอีก
รถไฟก็ กำลังขับไป
ได้มึงกูเร็วกว่ามึงอีก
ฮะมันจะเร็วได้ไงเป็นไงโหมดเลยดิเฮีย เฮ้ยมันช่างสวยงามจริงๆเลยนายทำอะไรอยู่สแกส
วะ
นะครับ ก็จะเห็นนะมี Enderman 2ตัวนะครับนั่งว่าวกับสไปเดอร์แมนเลยนะทุย นะครับทำไมกูแหลกๆอย่างงี้วะเดี๋ยว ปั๊มเวลาในช็อตอยู่ครับโทษในความแหลกด้วยนะครับ เห็นวัวนะครับ แล้วเห็นหมาบินอยู่นะครับทุยไม่ใช่ครับคุณโก้นั่นเอง โก้
ฮะ
มึงบินคิดว่าบินตามกูทันเหรอมึงไปนะ
กูอยากจะรอมึงก่อนนี่ไงถึงแล้ว
เยี่ยม ยกนิ้วโป้งตีนี่เลย เนี่ยนะครับเมืองก็มีอยู่แค่นี้นะครับ
อันนี้เมืองเก่าครับสภาพแม่งครับให้ใครใครอยากจะมาเล่นนะครับจะมาเกิดตรงนี้ก่อนนะครับ
เราจะไม่เปิดให้เล่นแน่นอนนะครับ ผมจะเล่นกับเพื่อน
คุณเจไดคุณอยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับอ้าวเชี่ยป้ายกู ทำไมแหลกจัดไม่มีอ๋อตัวอักษรเลย
ได้มึงทีพีไปที่บ้านแล้วเหรอ
อะไรกูอยู่นี่ไปไหนอะ
มึงอะอยู่ไหนกูหาไม่เจอ
<laughs> กูแหลกตัว
อ้าวเหรอ
เฮ้ยน่าเบื่อโอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับวันนี้มาเบื่อนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายผู้ชมกันเร็ว
สวัสดีครับ